ค่ะ สรุปไลฟ์วันนี้นะคะ สรุปไลฟ์วันนี้ก็คือสำนวนเยอรมันไทยนะคะสำนวนเยอรมันไทย ใครที่เพิ่งมานะคะ ไม่เคยเรียนไม่เป็นไรเลยค่ะ ฟังไปได้นะคะโค้ชไลฟ์เยอรมันแล้วนะคะ สลับกับไลฟ์อังกฤษแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งไม่ไม่รู้จักภาษานี้มาก่อนลองฟังเปิดใจไปก่อนเนาะข้อที่หนึ่งนะคะ Übung macht den Meister นะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย วิชาเอกของโค้ชคือภาษาเยอรมันนะคะ <laughs> วิชาเอกของโค้ชคือภาษาเยอรมันนะคะโค้ชจบเอกภาษาเยอรมันมานะคะ อ่านะคะสำนวนเยอรมันไทยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะ Übung macht den Meister Übung macht den Meister แปลว่าอะไร Übung macht den Meister ก็แปลว่า การฝึกฝนทำให้เกิดความชำนาญนะคะ การฝึกฝนทำให้เกิดความชำนาญ Übung macht den Meister อ่าถูกไหมคะทำให้เราเป็นผู้ชำนาญเป็น Meister เป็นคนที่ชำนาญนะข้อที่สอง man lernt nie aus man lernt nie aus แปลว่าอะไร man lernt nie aus การเรียนรู้มันไม่สิ้นสุดนะคะ การเรียนรู้มันไม่สิ้นสุด man lernt nie aus ข้อที่สามนะคะ Jedes Ding hat zwei Seiten. Jedes Ding hat zwei Seiten. Jedes Ding ก็คือของทุกอย่างนะคะ Jedes Ding ของทุกๆอย่างเนี่ย hat zwei Seiten ของทุกๆอย่างมันมีสองด้านเสมอ ของทุกๆอย่างมันมีสองด้านเสมอนะคะ ไปต่อนะ เก่งมากนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ Man ist was man isst. Man ist was man isst แปลว่าอะไร อันนี้อาจจะเจ็บปวดนะคะ คนก็เจ็บปวดประโยคนี้ค่ะ <laughs> คนเรากินอะไรก็เป็นแบบนั้น ถ้าเรากินแต่ชาบูเราก็จะอ้วนขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเรากินผักผลไม้เราก็จะผอมสวยนะคะนะคะ Man ist what was man isst คนเรากินอะไรก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ข้อที่ห้าเลยค่ะ Wo einer Wille ist wo einer Wille ist เสร็จแล้วเราคอมมานะ คอมมาปุ๊บ da ist auch ein Weg ช้าๆนะ Wo einer Wille ist คอมมานะคะ da ist auch ein Weg ที่ไหนที่มันมีความพยายามมีความต้องการ ที่นั่นก็จะมีหนทางเสมออ่านะคะ ถ้าเราต้องการอะไรเราก็ลุยเลยนะคะ ข้อหกเลยค่ะ ข้อหกนะคะ Schöne Worte machen nicht satt อันนี้ต้องระวังเลยนะคะ Schöne Worte machen nicht satt นะคะแปลว่าคำพูดหวานหวาน ไม่ได้ทำให้อิ่มท้องนะคะเราอย่าไปเชื่อคำพูดนะคะให้เชื่อการกระทำนะ Schöne Worte นะคะคุณสาวๆนะคะระวังคำหวานจากหนุ่มๆนะคะ Schöne Worte คำพูดหวานๆเนี่ยมัน machen nicht satt มันไม่ได้ทำให้คุณอิ่มท้องขึ้นมานะคะอ่าล่ะค่ะนี่คือสำนวนเยอรมันไทยค่ะไม่ว่าคุณจะเคยเรียนภาษาเยอรมันหรือไม่นะคะหวังว่าวันนี้จะทำให้คุณได้เห็นอะไรใหม่ๆนะคะแต่ว่าใครที่กำลังเรียนอยู่นะคะก็เอาไปจดนะคะเอาไปทบทวนนะคะเอาไปฝึกฝนจะทำให้คุณเก่งขึ้นแน่ๆนะคะประมาณนี้ค่ะถ้าก่อนจากกันนะคะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจที่จะมาเรียนด้วยกันเป็นนักเรียนของโค้ชนะคะก็ ทักรายละเอียดได้นะคะจะมีจะมีช่องทางการให้เข้ามานะคะช่องทางการเข้าเข้ามาติดต่อสำหรับใครที่สนใจคอร์สเรียนของ coachrapat ตอนนี้มีอยู่สามคอร์สที่เปิดรับนะคะคอร์สสอนพูดเยอรมันแบบคนเยอรมันนะคะเป็นภาษาเป็นภาษาเยอรมันในทุกสถานการณ์นะคะ หนึ่งพัน ประโยคราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทคอร์สภาษาเยอรมันระดับ อาร์ ไอ หรือว่า เอ หนึ่ง นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะหกสิบห้าชั่วโมงนะคะมากกว่าสามร้อยวิดีโอค่ะแล้วก็คอร์สภาษาเยอรมันระดับ อาร์ ไอ นะคะหกสิบห้าชั่วโมง หกพันเก้าร้อย บาทนะคะหกสิบห้าชั่วโมงเหมือนกันนะคะก็มากกว่าเอ่อมากกว่าสองร้อยวิดีโอนะคะถ้าเจอกันนะคะก็ทักเข้ามาได้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเรียนอยู่นะคะเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ